ขอบคุณมากมือปืน LK
อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร
เฮ้ย
อันนี้อะไร อันนี้อะไรอ่ะ
บ๊อบดูเสื้อบ๊อบดูเสื้อ
เย้
เย้เสื้อแดงเย้เสื้อแดงเย้
เฮ้ยทำไมดูหอมจังวะ
อาบน้ำยังครับผมอาบน้ำยังนี่
ดูหอมจังวะมึงดูดิ
ชื่อรุ่นเลยนะพี่บ๊อบผมลืม
อันนี้คืออะไร คอมเมนต์แรงจัด คอมมันแรงจัดอ๋อ กูบอกให้นะ เนี่ย อันเนี้ยดูดีแต่ไอ้ผ้าเนี่ยเหม็น
อ๋อเหรอ
แน่ๆดูมันตากผ้าเช็ดตัวดิ ต่างเนี้ย
อันนั้นหอยจุ่ม
เดี๋ยวนี้อัปเกรดนะบ๊อบ
อาบแน่นอนอ่ะ
ไม่เดี๋ยวนี้อัปเกรด ไม่เอาแขวนเก้าอี้แล้ว
ไม่แขวนหรอกเก้าอี้คอมอ่ะ
ไม่แขวนเก้าอี้แล้ว
ไม่เสื้อสีดำ
เลยนะ
ไม่เอามาห่อตัวด้วย
ไม่นะ
อัปเกรดแล้ว
โอ้โหเยี่ยวก็เหลือง
ตัวผอม
โอ้โหโถยังเหลืองไอ้เหี้ย
ไม่นะ
ด้วยความที่เสื้อมันสีดำด้วยแหละมันทำให้ดูผอม
มึงดูห้องน้ำมันดิพื้นเปียกมึงไม่หาผ้า
User left your channel.
เดี๋ยวมันแห้งมันเขาห้ามเช็ดเขาให้มันปล่อยให้มันแห้งตามธรรมชาติ
แนวไหนเฮ้ยแนวไหนครับคนดูมีด้วยเหรอ
ไอ้หล่อมันผอมลงเยอะนะไอ้ละนี่เย็ดแม่ นิ้วก้อยแสกกลางไอ้สัส นิ้วก้อยแสกกลางเย็ดแม่ รู้เรื่องคืนเนี้ย คืนนี้กับพรุ่งนี้พัง
โอ้ยยังสปอนเซอร์เพลิฟู
บ๊อบมันแดก
อะไรอะไรไอ้เฮียนี่คืออะไรอันเนี้ย
สปอนเซอร์เพลิฟู
เก็บไว้ชิงโชคเหรอไอ้เฮีย
ไอ้บ๊อบแล้วอวดด้วยนะ มันทำแต้มอยู่อะ
หยิบตามไหม
หรือว่ามันตามจำนวนเจอหรือ
อะไรอ่ะ
เอ้ย
มีแมวมันแมวเปิด
เออไอ้แบบจังหวะ
ดูดิ
จังหวะเหนื่อย
มันมีผ้ารองด้วยรองอะไร
เออลองอะไรวะ
เฮ้ยเออว่ะ
เฮ้ยลองอะไรวะกันเปื้อนหรือเปล่าวะ
เฮ้ยลองอะไรวะ
เฮ้ยลองอะไร
เฮ้ยกูเพิ่งคิดนะเนี่ย
User joined your channel.
โอ้ยลองอะไรวะ
เฮ้ยกูเพิ่งคิดนะเนี่ยไอ้เหี้ยลืมนึกเลยว่ะ
น่ารักอ่ะไอ้เหี้ย
ต่อยแม่งเลย
โอ้โห1 2 3 4 5 6 7 8 9
เฮ้ยมีขวดเหล้าด้วยพี่บ๊อบ
9ไอเนี่ยเวลาเหนื่อยอ่ะไอ้บาส เวลาเหนื่อย
แล้วพี่ดูข้างๆดิเบนอ่ะไปห้า
เออว่ะเออว่ะมันไม่ได้ว่ะ ดิสไอ้บ๊อบมันบอกเขาดิส
ได้เขาดีนะ
ดิส
ไวเชียวว่าไว
จังหวะแก้ตัวมาแล้ว
ไวเชียวปล่อยให้กูพูดไม่ได้หรอกตัวเนี้ย
แอปโทรมา
เดี๋ยวกูไหลยาวไง
วันนี้ละ
หมดแล้วว่าไงครับ
สวัสดีครับ
ไปแปลค่าแป๊บ
โอ้ยเป็นไรอ่ะ
ว่าไงครับคีระ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าไงว่าไง
พูดอะไรครับเนี่ย
หืมอะไรนะ
พูดอะไรครับคุณบ๊อบ
อะไรครับ
พอเสียงเหนื่อยเสียงเริ่มดีขึ้นมาเลยว่ะ
ไม่กูนอนเมื่อกี้
เออ
คืออะไรครับ ล่ามันไปหาใครรังสิตมันหาไปเรื่อยนะครับ
พอแล้วละคนดูที่ตื่นละพอแล้ว
กูอยู่กับเพื่อนเมื่อคืนกูกินไก่หลอดไอ้ปิ้งไอ้ก้าวไอ้เกียว
แล้ววันเดียวไงแล้ววันที่เหลืออ่ะพูดดิพูดดิพูดดิ
ใครอีกแล้วใครอีก
ใคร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 คนใครคนใครคนใครคน ไม่ใครอีกใครอีก
ไปแล้วโจนัสไปแล้ว
โจนัสอยู่เมื่อคืน
ใครอีกใครอีกใครอีก
ก็พี่เนย
ใครอีกมีอีกมีอีก
พี่เนย
แล้วใครอีก
ใครอีก
ไม่มีแล้ว
เอางี้ไหมเอางี้ไหมอะโกหกขอให้ชีวิตมึงอับปีขอให้ไม่มีงาน ขอให้ชีวิตล่มจม ไม่ต้องอิฟไม่ต้องอิฟอย่าอิฟอย่าอิฟ
รู้เหรอรู้มือเหรอถึงมือนั่นน่ะ
เอาดิ
นั่นน่ะ
ฮะ
เอาดิ
อะไรนะ
เอาดิเอาดิเอาดิกูกล้า
มึงกล้าปะ
กล้า
ถ้ามึงตอแหลขอให้ชีวิตล่มจม
กล้าแล้วมาดิ
กูเปิดกล้องให้คนดูดูแล้วไอ้โง่มึงอิฟอ่ะเอ้ยเฮียดิ
คอนเทนต์
รีบๆนะรีบๆให้เสร็จๆนะรู้เรื่องไหมเนี่ย
กูนวดกลับกูกลับแล้วพรุ่งเนี้ย
แล้ววันนี้ยังไงอะ
อยากเล่นเกม
ไม่แล้ววันนี้ยังไงอะ
วันนี้สุดเหวี่ยงเลย
กูอยากเล่นเกมจัดเลย
ไม่ใช่แล้ววันนี้ยังไงวันเนี้ย
นี่ไงจังหวะ
อะไรคือยังไง
จังหวะวันท้าย
จังหวะวันสุดท้ายอ่ะเหมือนวันสิ้นโลกอ่ะวันเนี้ยถ้าเปรียบเสมือนมันนะเหมือนวันสิ้นโลกอ่ะยังไง
ไม่มีอะไร
นั่นน่ะยิ้มยิ้ม
นอนไวตื่น9 โมงกับ
หลับไม่เพียงพอได้ไม่เจ็ตแลกเหรอ
ไม่ได้จ้างแม่บ้านทำความสะอาดให้ห้องไอ้จุ้งไหมเนี่ย
เดี๋ยวให้เงินยุ่งไปกูต้องกลับก่อนไม่ทัน
ไม่มึงต้องจ้างนะข้าวนะ
ใช่ใช่ <laughs> ไม่กูทำห้อง
ของมากินไง
เออข้าวนะข้าวนะ
ห้องมันไหม้
เตียงอะไรเงี้ยไปผ้าปูต้องไปซักนะ
ไม่มีอะ
มันต้องซักอยู่แล้วเปล่ามึงไปนอนห้องเขาอะไม่ต้องซักไงใช่ไหมล่ะ
ซักเดี๋ยวให้
เออ
ให้ไปเลย
เสียงแบบเพลียจัดอะไอ้วัด
รออะไรอะ
กูคัดจมูกกูจะไปล้างจมูกด้วย
หมอนะมึง
ฮะ อะไรนะ
เปล่าเพื่อนไม่มีอะไร หมอปะเนี่ย
พยาบาล
<laughs> พยาบาล ดีไหมอ่ะสรุปดีไหมดีไหม
อะไรดีไหม
ไม่ไอ้นายกับเทวดีกันไหม
เอามาไปผมได้ไงวะ เอา
จะดึงเข้ามาจะดึง
จะหวานเลี้ยวจะหวานเลี้ยว
จังหวะเลี้ยวเลยเมื่อกี้เนี่ย
เลี้ยวเลี้ยว
ดียัง ดียัง
ผมทักไปขอโทษมาแล้ว
ทำไมมึงไม่เล่นตามไอซีวะเทว เอ้ยไอ้นาย ในไอซีมึงเรียกมันพี่ไม่ใช่หรอ
ไม่รู้อะก็ไม่รู้อะพี่
แต่ดีกันแล้วเนาะ
ก็คุยกันแล้วแต่ไม่รู้นะ
เอา
เมื่อกี้บอกดีแล้ว อะไรอ่ะ
ก็น่าดีน่าจะดีกันแล้ว
มันตอบยังอ่ะ
เออแล้วมันตอบยัง
แล้วก็คุยกันแล้ว
ตอบว่าอะไรอ่ะ อธิบายไม่หน่อย
ขอโทษก็เอออะไรประมาณเนี้ย
ใช่เหรอคุยกันในไหนวะ
ทักไปในเพจพี่ในแชท
โอ้ยเฮียเศร้าปะประมาณเนี้ย
ไอ้นายบอกเหมือนกูง้อ
ฮะจริงเหรอ
อะไร
ที่เราพูดเนี่ยเหมือนกูง้ออ่ะจริงเหรอ
มันบอกเหมือนง้อมันอีโก้
ฮะ ถ้าไปขอโทษคนแรกนะ
มึงพูดงี้เลยเหรอ
ไม่มีนะพี่บ๊อบ
มึงพูดว่าไอเทลมันอีโก้เลยเหรอไอลาพูดอยู่เนี่ย
ไม่ได้พูดนะ ไอ้นี่
โอ้ย
ใส่วงนัว
โอ้ยไอ้นี่อ๋อ
โอ้ยโดนขอโทษ
ไอ้นี่
จังหวะล้ม
จังหวะล้มจังหวะล้มจังหวะล้ม
จังหวะล้ม พี่บาสช่วยด้วย บาสช่วยดิ
กูมีวิธีที่จะทำให้มันหายโกรธมึงได้เลยนะเว้ย
ยังไงพี่ยังไง
เนี่ยมึงฝากผ่าน stream นี้ไปเลย ผ่าน stream กูอะ ฝากไปเลยเว้ย
ไม่เอาเดี๋ยวมันพูดบอกว่าถ้าไม่มีกล้อง
ไม่ใช่ก็แบบมึงก็แสดงให้รู้ว่าเออผ่านผู้ใหญ่แล้วนะแบบผมตั้งใจมาขอโทษดีๆอ่ะเข้าใจปะ
ผ่านบอสมันก็ด่าผมพังเลย
เอา
นั่นอะ
อะไรมันไม่เหมือนกันนาย
ไม่เอา
มึงขอโทษมันเนี่ยผ่านช่องกูเนี่ยเอา
คุยกันส่วน
โอ้โหอีโก้จัดอีโก้จัดละ
ไม่
คน
อีโก้
แล้วคนอยากจะขอคืนดีอ่ะ
อายสื่อ
เอออายสื่อนี่หว่า
ไม่ได้อายก็ขอโทษ
อายสื่อนี่หว่า
เที่ยวไหม
ก็รักก็อยู่ด้วยกันก็รักอยู่แล้ว
ไม่เอาเด็กไม่เอาห้ามพูดที่หลังห้ามพูดนะของงี้ผู้ชายเขาไม่พูดกัน
เอา เอาอยู่ด้วยกันมันก็ต้องอยู่ด้วย
ไม่ของ นี้ผู้ชายเขาไม่พูดกัน
ขอโทษขอโทษขอโทษไอเทลผ่านสื่อได้ไหมเนี่ย
อ่ะเวลาไอ้บาสถามว่ารักเพื่อนบาสลองถามดิ
ไอ้ล่ารักกูไหม
รู้มืออยู่แล้วเพื่อนนี่เราไม่ต้องพูดแบบเรา
นี่มึงต้องตอบอย่างนี้
ไม่ต้องสาธยายเยอะ
อ๋อ
มึงต้องตอบอย่างนี้เพราะผู้ชายเขาไม่พูดเขาก็รักกันผู้ชายอ่ะเพื่อนผู้ชายเขาไม่พูดเขาไม่รัก
เอา
เอาอย่างนี้ก่อนมึงขอโทษ
เพราะถ้ารักเขาทำงั้นแหละ
ขอโทษไอเทลได้ไหมเนี่ยผ่านสื่อ
ขอโทษครับเทล เดี๋ยวทูน
ครับเทลอะ
โอ้ไอเหี้ยไม่จริงใจเลยว่ะ
ครับเทล
ดูยังไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่เลย
ผม กับเมียยังไม่งอเลยพี่โอ้
โอ้
โอ้ว่ะเออพอมันยกเหตุผลนี้มาใช้ได้เลยว่ะบ๊อบ
ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย
พอมันยกเหตุผลนี้มาใช้ได้เลยว่ะฟังขึ้นเลยว่ะ
ประโยคนี้อย่าไปพูดนะจากร้ายกลายเป็นจากแย่เอ้ยจากดีกลายเป็นแย่เลยนะประโยคนี้
อืม
รู้ไหมเนี่ย
ไหนไหนไหนก็ไม่ง้อเมียไม่ต้องง้อเพื่อนเนาะอยู่คนเดียวเนาะชีวิตนี้
อ๋อ อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ เอ้าผมขอโทษไปแล้วไง
เอาโอ้ยเอาอีกแล้วขอโทษไปโอ้ยนาย
ก็คือลูกชายขอโทษครั้งเดียวพอใช่ไหม
เออมันก็รู้กันอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ยแย่
เอ้ยฮะรู้อยู่แล้ว
<laughs> เอาไปตอบตอนถามว่ารักกันไหมไอ้เหี้ย
สวยสวยเป็น อย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็น
อ่าขอบคุณครับพี่บาส
อืม
ขอบคุณครับพี่บาส
อย่างนี้เป็นเออผู้ชายเขาไม่พูดคำว่ารักกัน
ที่แรกดูมึงชอบเนาะ
ขอบคุณครับพี่บาส
ดูคนดูเขามองนะอันนี้คนมุมมองคนดูนะเขาบอกว่า นายบอกกูมีบอสให้ท้ายอยู่แล้วชิวอันนี้แบนไหม
แบนแบนแบน
เอาแบนคนดูอีกแล้ว
แบนแบน
เซฟให้ไอเทลฟังเลยโอ้โห
ไม่
เดี๋ยวนายทำดีๆดิวะ
อืม
แล้วโดนไอเทลด่าพังเลยเดี๋ยวเมื่อคืนเนี่ย
กูไม่ได้ยินเลยกูไม่รู้เลยว่ะ
กูเห็นอยู่อะโคตรฮา
โคตรอะ บอลลงย้อนหลังบอกวะ
ลง อันนี้แบนนะเนี่ยนายอีโก้มันสูงแต่รูจมูกมันใหญ่
ฮะ
วะ <laughs> เออไม่รู้แล้วแต่พี่เลย
เฮ้ยมีคนปกป้องไอ้นายมันก็ไม่ผิดนะพอมันโดนก็เป็นตัวตลกแต่พอมันพูดใส่กลับทำเป็นรับไม่ได้เซฟนาย
อุ้ย
อุ้ย
ยิ้มยิ้มอันนี้ยิ้มอันนี้
อุ้ย
อุ้ย
ยิ้มอันนี้ยิ้ม
อุ้ย
ขอบคุณครับ
ยิ้ม
ชิวๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชิวแล้วคนดูให้ท้าย
ชิลแล้วคนดูให้ร้าย
ไม่ใช่อย่างนั้นครับไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น
ไอ้นายโดนไอ้เทวดาลูกบะหมี่อย่างฮาโอ้ ลองคิดอีกแบบนะขนาดเมียมันยังไม่ง้อแต่มันง้อไอเทลมันชอบกันเปล่าวะ
อือหือ
อันนี้กูว่าคิดแบบไหนเนี่ย
ไม่ใช่
เออมึงคิดแบบไหนเนี่ยตอนแรกไอ้บาสถามรักไหมมึงก็ตอบรัก
เอ้า
กูบอกว่าลูกผู้ชายเขาไม่พูดคำว่ารักกัน
รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่
เอ๊ะ
รู้กันอยู่
ไอ้นายมาถามว่ามันปีนไหมมันก็ไม่ได้ปีนหรอกครับมันแค่นี่ครับมันลืมคำว่า IC ไปแล้วไอ้นายอ่ะกูพูดถูกไหม
ถูกครับพี่
มึงลืมคำว่า IC ไปแล้วไอ้เฮียเนี่ย
มันปึกมันปึกไงมันปึกมันปึก
มันเอาง่ายๆคือมันเป็นคนโง่ มันเป็นคนโง่แต่ถามว่ามันรุ่นเดียวกับไอ้เทลไหมมันเป็นรุ่นเดียวกันใช่ป่าวะ ไอ้เทลกับไอ้นาย
ใช่พี่ผมปีนี้21
ไอเทลมัน21เนี่ยเหรอ
เออมันรุ่นเดียวกันแต่ว่ามันนี่ครับไอ้นายมันลืมคำว่า
ใช่
IC ไปแล้วคือมันเล่นผิดกฎอ่ะมันควรโดนใบแดงอ่ะ เอา OC มาปนกับ IC อ่ะ ดูโปรไฟล์นายหน่อยหล่อนะน้องมันหล่อนะเปิดกล้องให้ผมดูอย่างบ่อยอ่ะดูดิ
ขอบคุณครับพี่บ๊อบ
จมูก จมูกอะ
โห
อุ๊ย
เฮ้ยดูไปดูมารูปมันคล้ายเฮียบูอยู่นะเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยนายหน้าเหมือนไอ้บูอยู่นะไอ้บาสรูปเนี้ย
หล่อเลยนะนาย
เออ
ไอ้บูหล่อ
ขอบคุณครับ
รูป
ด้วย
ขอบคุณครับ
ไอ้บูกูมีแต่รูปที่มันใส่แว่นเลเบนสีดำแล้วขับรถกระบะเหี้ย
รอยเฮียกูมีเป็นคลิปแบบว่า
โอ้ยเดี๋ยวนี้ขับเบนซ์แล้วเพื่อนที่ขับเบนซ์แล้วเพื่อน
เออ เอาดีขับไปล่อ
ขับเบนซ์แล้วขับเบนซ์แล้ว
เหี้ยล่อ
<coughs> ขับเบนซ์แล้วเพื่อนเดี๋ยวนี้
โอ้ยไอปี้ก็ขับเบนซ์ไอ้บ๊อบเมื่อคืน
โอ้ไอ้ปิ้งนี่ติดหล่อเลยอ่ะเดี๋ยวนี้เพลงเกาหลีแล้วอ่ะ
โอ้ขั บเบนซ์หล่อแล้วพากูไปแทงนุกยัน7 โมง8 โมงอะ
อูเยสไปใครวะ
ไม่หรอก
เมื่อเช้าแทงนุกกันเพื่อนเหนื่อยจัด
อืม
มึงเล่นเป็นหล่อสภาพมึงน่ะ
อ้าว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 
เฮีย
กูเซียนอะ เจอพวกไอ้นี้ด้วยพวกไอ้นรสิงห์แต่กูไม่ได้ทัก
เจอที่ไหนละ
ที่แทงนุกนั่นแหละ กูไม่เคยเห็นหน้าแต่กูเห็นมันลงเฟซ
feel นายเหมือนแบงค์เลเตอร์อะโดนไม่เอาครับไม่พูดเรื่องนี้นะ
ไม่น่าพูดครับอันนี้
เอออยู่
เหี้ย
ถูกถูกถูก
โอ้ยมันก็ถูกไปล่ะ
ไอ้พิงไอ้พิงบอก
ไอ้ปีนี้หนักเลยเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ยแม่งไปหลุดโลกแล้ว
แล้ว หล่อแล้วไอ้ปิ้งเดี๋ยวนี้
รอขับเบนซ์ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ถ่าย story ซื้อแดกกาแฟก็ต้องแดกที่โชว์รูมเบนซ์ไอ้เหี้ย เว้ยเย้ย เพื่อนกูแม่งไปไกลอย่างมีวาสนาแบบนี้บ้างว่ะ
พวกอย่างสตาร์ บัคไม่สตาร์บัคไม่
ไอ้บ๊อบ
ไม่
ถ่ายเหรอ
บอกคิดถึงเบนซ์เลยว่ะ
ไม่เพื่อนไม่
อ๋อไม่คิดถึงนะ
ไม่เพื่อน
เอาอีกดิวะเอาอีกดิเอาอีกดิ
เอาสิเอาสิเอาอีกสิ
ไอ้วะกูอยากฝึกขับรถเลยนะเมื่อวานอะ
หรือไม่หลับบ้านนอนรถก็ได้
ฝึกขับดิ เชีย
กูอยากฝึกขับรถอะบ๊อบ
อยากมีวาสนาแบบนี้ว่ะอยากขับรถหรูแดกกาแฟในโชว์รูมรถอ่ะ
บ๊อบกูอยากฝึก ไอ้บ๊อบกูอยากฝึกขับรถอะบ๊อบ
ไอ้บาสมึงรอดูนะเดี๋ยวกูจะโพสต์เฟซเหมือนตอนที่กูเคยแชร์โพสต์ของกายอังกฤษ
อืม
รอบนี้กูบอกว่าสักวันกูจะต้องมีบ้านเหมือนคนนี้ให้ได้
อืม
แล้วไอ้บ๊อบเคยสักวันกูต้องมีรถแบบนี้ให้ได้ กูอยากขับรถเป็นไหมบ๊อบ
ก็ขับสิมึงก็ไป ให้ปิ้งสอนสิ
เมื่อคืนมันบอกอยู่แต่กู อยากฝึกอ่ะมันต้องไปฝึกที่ไหนได้บ้างวะ
เยอะแยะละ
เดี๋ยวนี้เขามีโรงเรียนสอนขับรถแล้วได้ใบขับขี่แล้วไม่เหรอ
มี
เราไม่มีขับถ้าสมมติเราไม่มี
เมื่อ ไอบาสสรุปเขาดาวปีนี้เราจะไปเขาดาวที่ไหนเพื่อนเชียงใหม่ใช่ไหม
มึงเลือกเลยที่ไหนก็ได้
ฮะ มึงเอาเขาดาวปีนี้แล้วเหรอเพื่อนอีกนานนะ
เอาจองตัวไว้ก่อนเนี่ย เดี๋ยวกูให้มึงขับรถรอบหมู่บ้านกูเอาไหม
ได้ไปด้วยบาสบ๊อบ
ไอ้นายมาว่านายเดี๋ยวพาไปเจอพี่แมนเพราะว่ามึง
มันเดี๋ยวค่อยไปวันหลัง ไม่ว่าง
เดี๋ยวกูบอกอะไรให้นะไอ้นายพี่แมนอย่างสูงไอ้เหี้ยกูบอกให้ แล้วหน่วยก้านเขาอะหน่วยก้านเขาอะไอ้เหี้ยลาโดนเตะปวดตูดอะวันนั้นอะ
แล้วถ้าผมโดนเตะก้านคอน่าจะนกว่ะ
นกน่าจะนก
นก นกไม่ใช่นกนก
ถ้าผมโดนเตะก้านคอน่าจะนก
ไม่ใช่พี่บาสนก
ไอ้นาย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่พี่นกนก
ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องหู
นกไม่ใช่นก
ผมต้องมีให้ได้แหละตั้งใจอยู่ มากรุงเทพอีกรอบเร็วๆนี้ป่ะละโอ้โหไอ้ปิ้งหนามเนี่ย
ไม่ไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่น่าใช่นะกูว่าไปนะตัวเนี้ย
ไม่ไป
ไม่เหลือ
กู ไม่ไปละ
ไปไม่เนี่ยละ
ไม่ไปรอบนี้มาเยอะแล้วอยู่ stream ไป6 วันแล้วเดือนใหม่นะ
หยุดไปทำอะไรมึงก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีความสุขอ่ะใช่ไหมล่ะ
เราเที่ยวเยอะแล้วเดือนนี้ ไม่ควรแล้ว
มีอะไรครับผมไม่มีครับผมไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยตอนเนี้ย
อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง
ผมอยากมีบ้านเป็นของตัวเองตอนนี้ตั้งใจทำอยู่
อยากมีรถเป็นของตัวเอง
บ้านก่อนนะละ บ้านก่อนเนาะ
บ้านก่อนนะโอเคบ้านที่อยู่ก่อนนะหลังคาก่อน
ที่อยู่
แต่ที่บ้านผมอะต้องมีรถก่อนบ้านไม่เป็นหาเลย สุดท้ายแม่ง ก็ต้องอยู่บ้านอยู่ดีอะ
เอ้า
เหมือนมัน
ฮะมึงด่าใครอะ
ด่าพี่ผมไง
ไม่มันแล้วแต่คนถ้าสมมติว่า เขามีที่อยู่อยู่แล้วอะแต่เขาต้องใช้รถเพื่อไปทำงานอะมึงเข้าใจไหม เขาต้องจำเป็นต้องใช้รถเพื่อไปหาเงินนะเขาก็ควรจะมีรถก่อน
หาเงินมาซื้อบ้านก็ได้
เข้าใจใช่ไหม
ไม่มีเลยนะมันไปรักษาอย่างเงี้ย
โอ้โห
เม็ดอย่างเดียวเลย
ก็จะงานของเขาก็ได้นะ
น่ะ
อยากมีบ้าน ทำได้บอกว่าละ
ฮะ
มึงว่าทำได้ปะ
ก็ของกู 500,000ของมึง5 ล้านอ่ะตอนเนี้ยเดี๋ยวรวมกันเลย
5 ล้านคือเอามาจากไหนวะ5 ล้านเนี่ย <coughs> ถ้ากูมี5 ล้านนี่ป่านนี้มึงเห็นกูแล้วกูได้อยู่บ้านใหม่แล้วละ5 ล้านอะ
ไอ้บ๊อบเลี้ยงบ้าน3 ล้านไม่หลายหลังจัด
อีเหี้ย มึงได้เห็นกูมีบ้านพร้อมรถอะ5 ล้านอะ
อยากได้บ้าน2 ชั้นพอ มันแพงกว่าวะ
ไม่กู้อะไม่กู้อะไรนะอะไรนะละ
บ้าน2 ชั้น แต่กูอ่ะอยากได้บ้านแบบว่าในเขาเรียกว่าในโครงการอ่ะเข้าใจว่าแต่มัน
กูไม่อยากได้บ้านในโครงการ
ต่างจังหวัดแล้วก็ซื้อที่แล้วสร้าง
เออกูอยากเป็นอย่างนั้นมากกว่าว่ะ
ใช่
แบบบอสใช่ป่ะ
กูแบบบ้านในโครงการมันแบบเหมือนปัญหามันแบบ ตัว
บางที่แบบอะไรวะที่ผมเห็นในคลิป
เพื่อนบ้านกูเสียงดังด้วยอะไรเงี้ยสมมติ
บ้านร้าวด้วยนะ
กูไม่อยากไปเป็นขี้ปาก
เขาบอกว่ามันได้คนรอบข้างดีไง
มันได้แต่บางที่หรือเปล่า
เออ
ที่กูไปดูมามันได้แบบเขาเรียกว่า อัธยาศัยแบบเขาเรียกอะไรอะสังคม
แต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้ออกไปสูงสิ่งอยู่แล้วเราก็อยู่กัน
แม่ไงครับนาย
อ๋อ
คนแก่หนุ่นน่ะไม่ได้เรา
เขาบอกว่าให้ซื้อบ้านที่ถูกในโครงการที่แพงอ่ะเขาบอกงี้
คือบ้านที่ถูกในโครงการที่แพง
เออเข้าใจความหมายปะ
ก็ในโครงการนั้นมันบ้านแพงแต่แค่คนอื่นเขาขายถูกนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าโครงการที่มันแบบ เป็นโครงการใหญ่อ่ะ <coughs> โครงการที่แบบ
สภาพแวดล้อมมันจะดี
สภาพแวดล้อมมันจะดีอ่ะ
ต่อให้เป็นบ้านที่ถูก
อ๋อ
เริ่มนาน